สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC คุณครูแมวเหมียวเด้อได้รับพัสดุอีกแล้วเนาะค่ะเอามาเบิ่งดูซื้อว่าอีหยังแน่นี่เนาะมาจากไสว่าโตน้อยแท้ร้านหยังแฟดเนาะอำเภอสว่างแดนดินเอาสว่างแดนดินก็มีแต่ FC ยายทิพย์นี่แล้วเนาะค่ะส่งมาหาคุณครูแมวเหมียว เดี๋ยวแกะเบิ่งก่อนเพิ่นส่งอีหยังมาอีกเพิ่นคือเสื้อไผ่คุณครูแท้เนาะคือบ่ได้บอกบ่ได้เอ่ยบ่ได้กล่าวเดี๋ยวคุณครูแกะเบิ่ง แกะเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิให้อีหยังมารุ่นเด้อยายทิพย์เด้อข้าวก่อนเพิ่นส่งเข้าห้างข้าวนี้สิส่งอีหยังมาอีกเนาะคือมาซื้อดูเฮ็ดแท้เอาเดี๋ยวคุณครูแกะเบิ่งก่อนเอานะคะบ่ถนัดปานใดยายทิพย์เอ้ย <coughs> นะคะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตแกะก่อนก็แล้วกันเนาะค่ะอ่ะคุณครูตัดแล้วเดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่า คืออะไรว่าซั่นแหมแม่นแม่นโอ้ยแม่นหยังนอนนักโอนโตนอยู่เขาห้างอีกแล้วบ่ดูเฮ็ดแท้ยายทิพย์เอาเซอร์ไพรส์หยังคุณครูอีกเนาะบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวป๊าด <laughs> หน่อไม้ว่าซั่นแหมพี่น้องเอ้ยมาสลายแถบาดนี้ส่งอันนี้มาให้คุณครูเอาเบิ่ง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 นำกันเบิ่ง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 เอานะคะบ่ได้ตั้งกล้องไว้โอ้ปะหน่อไม้แหมป๊าดได้หน่อไม้มาแหมค่ะนี่ต้มมาเรียบร้อย พร้อมกับ นี่แม่นหยังล่ะนี่ใบอีหยังออกมาเป็นผู้เปิดเบิ่ง <laughs> โอ้ยปวดแท้เนาะ <laughs> ยานางก็ส่งมาพร้อมแกงป๊าดเนาะค่ะนี่เนาะยานางเพิ่นก็ส่งมาให้เด้อยายทิพย์คือคือโพดแท้เขาเบื่อนำอยู่บ่ละบาดนี้ เอาเอาเฮียซะอ่าต่อไปต่อไปใบมะใบใบอันยานางก็ยังสดคือเก่าอยู่เด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นอ่าส่งมามันบ่ไกลเนาะจากสกลนครหน่อไม้โอ้หน่อไม้ก็มักหลายหนึงแหมเพิ่นหูข่าวเนาะเวลาคุณครูไล่คุณครูไอ้นั่นคุณครูมักหลายแกงหน่อไม้ก็พอดีเลยล่ะมื้อนี้ล่ะสิแกงนะคะบาดเนาะค่ะนี่สิต้องไปทุบก่อนเนาะนี่มันต้มมาแล้วต้องไปต้มอีกทีนึงพร้อมกับอีหยังล่ะนี่ป๊าดจดหมายก็มีบาดนี่ยายทิพย์เอ้ยก็โพดแท้เนาะป๊าดจดหมายรักก็มีบาดนี้ลงชื่อสวัสดีจากแม่ทิพย์ <laughs> ลงชื่อสวัสดีจากแม่ทิพย์เพิ่นเขียนจดหมายว่าวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่านฟังกันเด้อเที่ยงวันว่าซั่นเด้เที่ยงวันทันเหตุการณ์เนาะหวัดดีค่ะแม่ครู อันวัยรุ่นแท้หวัดดีค่ะแม่ครูว่าซั่นฝากหน่อไม้มาแกงสู่คุณยายแกงเด้อว่าซั่นคิดฮอดเห็นกินแกงหน่อไม้ดีว่าซั่นก็คิดฮอดแม่ครูจ้าว่าซั่นเว้านำโลดเด้อฟังทุกมื้อกดให้ทุกมื้อว่าซั่นนั่นคุณครูอ่านให้ฟังเด้อตัวหนังสือเพิ่นก็เห็นบ่นี่ลายสายอยู่เด้ออยากอ๋อค่ะเพิ่นเพิ่นก็เว้าเรื่องราวนั่นนี่เนาะคุณครูขอข้ามไปเด้อบางอย่างก็เสีย อ่าแม่ทิพย์หัวขวนอยู่ว่าซั่น หัวขวนอยู่ <laughs> เวลาฟังเพลงบักหลาว่าซั่นมันเว้าเรื่องบักหลาเนาะฟังเพลงบักหลาหัวขวนอยู่ห้องไปห้องไปตักดิตัวเนาะว่าซั่น <laughs> เขียนผิดเขียนถูกเด้อคุณครูเอ้ยว่าซั่น ฟ้าวหลายย่านบ่ทันเวลาเขาส่งอ่านออกบ่น้อป สี่เด้อซั่นโอ้ยยายทิพย์อ่านออกค่ะอ่านออกทุกตัวทุกคำก็เขียนบ่ผิดนำค่ะใส่ภาษาวัยรุ่นก็มีเด้ออ่านะคะเพิ่นก็บอกถึงว่าอันให้คุณครูไปเยี่ยมไปยามอันเฮือนบักหลามานะ นะคะคุณครูก็สิไปอยู่ดอกเนาะค่ะคันเพิ่นมีโอกาสได้พ้อกันก็สิได้ไปหาเพิ่นเนาะให้กำลังใจเพิ่นเบิ่งแล้วก็ ให้กำลังใจแม่ทิพย์ก็เบิ่งตลอดล่ะให้ให้เม่นคุณครูมากก็บ่มีอันเม่นนี่ล่ะได้หน่อไม้แกงมา คักแน่แท้เนาะเหลือแต่ข้าวเบื่อเด้อยายทิพย์ <laughs> ครูต้องไปเฝ้าไปมาข้าวเบื่อได้นี่สิแกงต้องแกงกินเที่ยงได้นี่ใส่ ยานางก็หลายนะยานางจริงๆเฮือนคุณครูก็มีอยู่เด้อยายทิพย์ยานางอยู่เฮือนคุณครูน่ะมีต้นยานางหลายเด้เดี๋ยวคุณครูย่างไปให้เบิ่งก่อนว่าอยู่เฮือนครูมีต้นยานางหลายบ่ อยู่นี่คุณครูก็ตัดออกเนาะ นี่นะนี่นะคุณครูย่างเบิ่งก็เด้อ ยายทิพย์เทื่อนบ่แม่นหยังดอกหวะหาเพิ่นส่งมาเทื่อหน้าจังสิบ่ได้เอายานางมาเดี๋ยวคุณครูย่างเบิ่งต้นใดเนาะมันมีอ่ะเดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนว่าอยู่บ้านก็มีต้น ยานางได นี่อยู่ไสล่ะ นี่เด้อนี่ ครูบ่ตัดออกซะเนาะหมู่บ้านนี่ นี่ต้องอยู่ข้างนอกนี่ค่ะ มันสิมีหลายๆ เห็นบ่อยู่หิมหัวนะคะ หิมหัวก็เป็นต้นยานางหาใบฉันเจออยู่มันอยู่อันเขาต้องไปเก็บเอาอะนะคะ อยู่บ้านก็มียานางอยู่เด้อยายทิพย์บ่ต้องส่งใบนี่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  นี่เด้ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเด้อ ในต้นไอ้ มะกรูดนะเต็มเลยค่ะคุณครูเพิ่งตัดลำต้นมันออก นะคะมันเป็นมันเป็นดงค่ะอยู่ในนี่ นี่แหละคุณคุณครูว่าหอคอยอันขึ้นบันไดบ้านที่อันขึ้นไปเนาะบ่เคยขึ้นไปปีนึงแล้วก็ขี้ฝุ่น เต็มเลยจะขึ้นไปล้างเพิ่นอยู่ดอกค่ะหน้าฝนเบิดแล้ว <laughs> ซื้อ ซื้อผักเองก็ชีหอมมาปลูกก็มาหยอมมาแหยม <laughs> ปลูกผักบุ้งก็ใส่กระถางเด้อพอได้กิน ขอบคุณเด้อค่ะแม่ทิพย์เด้อขอบคุณหลายๆเดี๋ยวคุณครูไปหามาเขาเบื่อก่อน สิได้แกงหน่อไม้ ป๊าดเอาใจใส่กันปานนั่นเนาะนี่เดี๋ยวคุณครูไปแกงหน่อไม้ก่อนเด้อขอบคุณค่ะเดี๋ยวคุณครูหาเครื่องใส่แกงเป็นแนวใดจะสิมาเล่าสู่ฟังเด้อค่ะแม่ทิพย์ขอบคุณได้หลายในอันไมตรีมิตรภาพต่างๆที่เกิดขึ้นฮักแพงคุณครูฮักแพงน้องมานะนำกันพี่น้อง เอฟ ซี นะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เฮ็ดต่อกันเนาะคุณครูก็สิได้ไปแกงหน่อไม้ค่ะขอบคุณค่ะ ยายทิพย์เบิ่งเด้อคุณครูก็สิมา ทุบเอา จังซี่เนาะ เตรียมแกง เตรียมแกงเด้อ อันน้อยๆก็ทุบเอา เอา นะคะ อืม <coughs> อันใดใหญ่เฮาก็ จังอันใดใหญ่ก็คุณครูก็สิย่ำเอาเด้ออันใดน้อยครูก็สิทุบเอาค่ะยายทิพย์ เฮ็ดมาให้ดีอันใดน้อยทุบซะก่อน เอา เบิ่งขั้นตอนต่อไปจนเป็นแกงพุ่นเด้อยาย เอาจนแกงพุ่นละ เฮ็ดมาให้คักแน่อะไร นี่เด้อยายทิพย์เด้อเครื่องกะละมัง เดี๋ยวสิไปต้มจักหน่อยก่อนแต่ว่าเมื่อกี้ชิมเบิ่งกะจืดๆแล้วล่ะนะคะ นะคะ ชิมเบิ่งแล้ว อยากจืดแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวถาเบิ่งตอนแกงเด้อค่ะเด้อว่าสิแซ่บบ่ เอาละเด้อยายทิพย์เด้อ ตำข้าวเบื่อแล้ว ป่านนี้ก็สิไปย่องยานางเด้อ เตรียมเครื่อง อ่ามี นี่ละนี่ละ ผักอื้อหมักบวบ ผัก ก้านตรงเก็บมาเนาะค่ะสิแกงใส่พอได้กินตอนเช้า แล้วก็มีปลาทูเค็มสูตรของ ยายยามานะเพิ่นบอกวิธีการมากครูก็สะใส่ใส่ไปละบัดนี้ เดี๋ยวสิยองใบยานางเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ คั้นใบยะนางนะคะใบยะนางก็มาจากสว่างพุ่นละยายทิพย์ส่งมาให้เนาะ คุณครู ไม่มีเครื่องทุ่นแรงเด้อยายทิพย์เด้อคันว่าเขาเบื่อ ก็ตำเอานะยะนางก็คั้นเอา นะคะ <laughs> เลยลองเบิ่งเดี๋ยวจะไปแกง แกงก็ได้สูตรพิเศษจากย่าน้องมานะได้เป็นว่าให้แกงใส่ ปลาทูเค็ม นะรสชาติจะนัวแซ่บนัวแซ่บนัวเอาเดี๋ยวจะจังมาเบิ่งหน้าตามันจะเป็นแบบใด คุณครูจะเตรียมแกงเลยเด้อขั้นตอนการแกงของคุณครูคุณครูก็จะ เอาข้าวเบื่อนี่ใส่ที่หลังเพราะว่ามันจะติดหม้อเนาะ เวลาแกงให้มันสุกๆซะก่อนใกล้ๆสุกเขาจะเอาลงไปค่ะ คุณครูปรุงรสเลยค่ะใส่ปลาร้ากับใส่ปลาทูเค็มอันนี้อันนี้คือกระเตาะกองปลาร้านะคะของเมืองสกลนครเด้อสารหลายๆอยู่บ้านหนองมะเกลืออันนึงสิบห้าบาทเลยนี่แหละประมาณนี้เด้อค่ะน่ารักดีคุณครูจะซื้อมาปลูกต้นไม้ในประมาณนี้แหละนี่แหละคุณครูก็จะไปต้ม แล้วก็มีไอ้ผักปรุงรสเนาะที่จริงต้องเป็นผักอีตูผัดบังเอิญว่ามันมันมันเหี่ยวมันเฉาล่ะก็เลยมีผงผงผักขะแยงเด้อแม่ข้างบ้านนี่เพิ่นเอาให้คุณครูก็จะโรยโรยใส่เป็นการเพิ่มกลิ่นเอาเดี๋ยวจะไปแกงละจ้า เวลาแกงก็สิประมาณนี้ล่ะ ไอ้ที่กองปลาร้าประทานน้ำมันเดือดเนาะมันก็จะให้ เนื้อปลาร้านุ่นๆเนี่ยออกปลาเค็มออกก้างมันก็จะบ่ลงไปนะคะเป็นเป็นการออกแบบของภูมิปัญญาดีๆเลยค่ะ <laughs> กระเตาะตัวนี้นะคะอยู่บ้านหนองมะเกลือคุณครูแม่เหมียวเคยไปสอนนักเรียน เขาก็พากันสานขายจำได้ว่าสิบห้าบาทยี่สิบบาทนี่แหละประมาณนี้เผื่อใครอยากได้สนใจก็ฝากคุณครูซื้อได้เด้อ <laughs> เอาไว้กองปลาร้าปลาร้าจะ อ่าก้างมันจะบ่ออกมากค่ะโอเคมากๆเลยนะคะ สนใจก็สั่งซื้อได้เด้อพอดีเป็นของชาวบ้านเดี๋ยวคุณครูไปซื้อให้สั่งก็จะมาส่งให้อยู่บ้านนะคะ อ่ะรอน้ำเดือดนี่ก็จะ ตัว อ่า เนื้อมันก็จะออกมาข้างนอกเนาะ แต่ว่าไอ้ตัว ก้างมันก็จะอยู่บนกระเตาะตัวนี้ค่ะ คุณครูก็รอให้สุกซะก่อนให้น้ำเดือดซะก่อน แช่ไว้เอาแช่ไว้ค่ะ เดี๋ยวสักหน่อยเขาก็สิใส่ นี่แหละ ผักอือแน่ ผักบวบแน่เนาะค่ะผักแม่แล้วก็จะมีผงปรุงรสก็เป็น อ่าผักอย่างก่อ ผักขะแยงนะเป็นผงผงเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวรอชิมรสชาติค่ะบาดนี้ ดูกระเตาะทำงานเห็นไหมคะ มันก็จะเหลือแค่ก้างนะคะนะไอตัว เนื้อตัวอะไรมันก็จะลงไปข้างล่าง อ้าวจะใส่ผักแล้วค่ะทีนี้ ผักที่สุกยากก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวรอสุกก่อนถึงจะใส่ผัก ก้านตรงนะคะกับผง ผักขะแยง ชิมรสคุณครูใส่แค่ปลาร้าค่ะกับผงชูรสนิดนึงเนาะค่ะเนาะแซ่บแน่นอนจ้า อ้าวเสร็จเรียบร้อยตักกินละคุณยายเด้อยายทิพย์เด้อคุณยายตักแล้วคุณยายตักแล้ว
นี่นี่
นี่นี่แซ่บแซ่บแซ่บอาหารเช้าว่าจะกินเที่ยงกับว่าจะไปซื้อเครื่องเอมันเนาะยายเนาะ
เออ
ก็เอาละละเอาโอเคค่ะแซ่บแซ่บแซ่บเอาคุณยายเด้อแซ่บเด้อยายเด้อ
แซ่บแซ่บ
จ้ะ